การฮั้วเกิดขึ้นจริงครับ
การฮั้วกันเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ามีการฮั้ว
เกิดขึ้นจริงครับ
น่าจะมีการฮั้วแน่นอน
การฮั้วเกิดขึ้นจริงครับเพราะว่าเราอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเราเห็นว่ามีการ นั่งทำโพยกัน ในขณะที่มีการเลือกตั้ง เป็นโพยการเขียนครับ ว่าหมายเลขเท่าไหร่ เรียงมาเป็นลำดับ โดยมีหัวหน้ากลุ่ม แต่ละกลุ่มเป็นคนจัดทำโพย
มีขบวนการการทำบล็อกโหวตการฮั้วกันเกิดขึ้นแน่นอนครับ ภาพรวมที่มองไปก็คือการแต่งตัวก็จะใส่เสื้อสีเหลืองมั่งใส่เสื้อสีเหลืองแล้วมีสูททับบ้างนะครับ คนมาเป็นรถตู้รถตู้ทำไมไม่จอดให้ลงข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าไปถูกไหมครับแต่กลับไปจอดอยู่ที่หลังด้านหลังแล้วเขาก็เดินกันมาเป็นขบวนคนที่ คนที่อยู่ในขบวนการที่เราสังเกตได้ก็คือไม่ไม่ดูสวสามเลยไม่มีการเปิดสวสามดูว่าเขาจะต้องเลือกใครยังไงแบบไหนเขาก็จะนั่งอยู่อยู่เฉยๆอ่านั่งอยู่จนจนเงียบจนเราผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มคนเหล่านี้ถึงไม่พูดคุยไม่ทักทายกับใครแล้ว
ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ามีการฮั้วเพราะว่าผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ไปสมัครสวแล้วเห็นกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเราจึงขาดความไว้วางใจว่าการได้มาถึงสวในครั้งนี้มันไม่น่าจะบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ
น่าจะมีจริงนะครับ มีบางส่วนนะฮะ ก็คง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ฮั้วกันนะ
เกิดขึ้นจริงครับ แต่ที่เด็ดที่สุด ถ้าผู้ที่มีอำนาจหรือศาลสามารถที่จะสั่งให้มีการเปิดหีบแล้วนำบัตร ที่มีการเลือกในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนขึ้นมาตรวจสอบแล้วมาอ่านกันใหม่ผมว่าทุกอย่างอยู่ในหีบ
ไม่น่ารอดครับเพราะว่าหลักฐานและ ข้อมูลหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็ตัวเขาเองก็ค่อนข้างจะร้อนตัว ก็คือสังเกตว่าเมื่อมีข่าวสารออกมาเนี่ย เขาจะไม่สบายใจสังเกตจากสีหน้าแววตาและท่าทาง พูดง่ายคือว่าภาษากายมันฟ้องนั่นแสดงว่าเขาก็มีความวิตกกังวลอยู่ภายใน
ถ้าการทำ คดีนะครับให้มันเป็นไปตามกฎหมายโดยไม่ได้มีเกรงกลัวต่ออิทธิพลอะไรทำให้ ทำให้เป็นที่ประจักษ์ของประชาชนนะครับผมมั่นใจนะครับว่า ความกระจ่างจะเกิดขึ้นความจริงจะเกิดขึ้นมันมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ที่จะพิสูจน์ได้นะครับว่าก็คือการทำงานของข้าราชการที่ดีข้าราชการที่มีความรัก ในชาติแผ่นดินนี่ครับจะสามารถ เปิดโปงขบวนการนี้ได้อย่างแท้จริงก็คือ ดี เอส ไอ นี่แหละครับ
ดูจากเส้นทางและไทม์ไลน์นี้เพราะว่าเท่าที่ทราบจากสื่อ นะครับแล้วก็ทราบจาก ดี เอส ไอ แล้วก็ทราบจากกลุ่มสวสำรองเนี่ยทราบว่ามีหลักฐานและพยานมากมายทั้งพยานบุคคลพยานคลิปพยานภาพถ่ายแล้วก็อื่นๆอีกมากมายตลอดจนทราบข่าวมาว่ามีการเอาผู้ร่วมขบวนการกันมาเป็นพยานแล้วเนี่ยจึงมีความมั่นใจว่าการฮั้วสวเนี่ยหนึ่งเกิดขึ้นจริงและสองน่าจะสามารถเอาผิดได้ครับ
ถ้าขบวนการยุติธรรม ดำเนินการจริงๆนะฮะ ผมว่าไม่รอดนะครับ ผู้ที่กระทำมาผิดก็ควรจะต้องรับผลไป เราก็อยากให้มีการตรวจสอบจริงๆนะครับ
เอ่อก็คือผมเชื่อว่าถ้ากกตเข้มงวดในการดูแลในการเลือกตั้งเหตุการณ์อย่างนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น อย่างเช่นการรวมตัวกันในกลุ่มคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างปิดกั้น ถ้าหากว่าบริสุทธิ์ใจจริงคุณก็ควรจะเปิดกั้นคนทั้งประเทศให้มารวมตัวกันเปิดเผยแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์กันหรือไม่ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยแสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถอะไรไม่ใช่ว่าปิดกั้นในหมู่ของตัวเองแล้วก็มาเลือกกันเองในกลุ่มโดยที่มีรางวัลและอมิตสินจ้าง
การศึกษาอันดับแรกนะครับ ต้องให้การศึกษากับประชาชนให้มากกว่านี้ อันที่สองก็คือคนที่เป็นคนที่เรียกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเลือกตั้ง ต้องมีความเข้มงวดและเอาจริงเอาจังกว่านี้ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยอย่างที่ผ่านมาที่สังคมรับรู้ได้นะครับ ผมว่าอาจจะต้องมีวิธีการหรือมาตรการอื่นๆ เพื่อแก้ไขเขาเรียกว่าอำนาจเบ็ดเสร็จไปอยู่เขาบางบางอย่างจนหมดเกินไป มันไม่มีการทานอำนาจจนจนปล่อยให้บุคคลที่กระทำความผิดนะเล็ดลอดเข้ามาอย่างมากมายครับ
เริ่มต้นเลยแก้จากผู้สมัครแล้วก็นักการเมืองที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายและสองสิ่งที่ต้องแก้อย่างยิ่งคือกระบวนการจัดการเลือกตั้งเพราะว่าการจัดการเลือกตั้งเนี่ยถือว่าเป็นสารตั้งต้นอย่างแรกเลยที่ทำให้กระบวนการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่ที่ผ่านมาส่วนตัวผมในฐานะประชาชนเนี่ยติดตามการเลือกตั้งมาตั้งแต่ระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัดและระดับประเทศเราเห็นว่าการเลือกตั้งในแต่ละครั้งเนี่ยสร้างความไม่พึงพอใจให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกตั้งสสและการเลือกตั้งสวแต่มาการเลือกตั้งสวถ้าวันนั้นศาลตั้งต้นคือกกตทำหน้าที่เพียงสองอย่างหนึ่งให้มีการเลือกตั้งใหม่กับสองนับคะแนนใหม่ปัญหาจะไม่บานปลายมาถึงตอนนี้ครับ
อธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่าการรับเงิน หรืออะไรในการเลือกตั้งต่างๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็คนที่เป็นตัวแทนของเราไปเนี่ย ก็จะ ทำไปยอมเสียเงินเพื่อก็หวังไปกอบโกย ไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ